Big Motor Sale 2024 เทศกาลแสดงและจำหน่ายยานยนต์แห่งปี รวมยานยนต์แบรนด์ดัง ร่วมยกโชว์รูมมาขายที่นี่ 23 สิงหาคมถึง 1 กันยายน ไบเทค บางนา โอกาสสำคัญของคนอยากมีรถ เทศกาลแสดงและจัดจำหน่ายยานยนต์ Big Motor Sale 2024 เดินหน้า ปลุกกำลังซื้อ เปิดเวทีให้แบรนด์ยานยนต์ชั้นนำพร้อมขาย ด้วยแนวคิด เราจะยกโชว์รูมมาขายที่นี่ ที่ไบเทค บางนา อำนวยการจัดงานโดยบริษัทยานยนต์สแควร์กรุ๊ปจำกัด ร่วมกับพันธมิตรธุรกิจ ระดมกำลังสนับสนุนความครบครัน ด้วยการเปิดตัวยานยนต์รุ่นใหม่ จากค่ายรถยนต์หลากหลายสัญชาติ พร้อมจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ ให้ผู้ที่สนใจเลือกซื้อยานยนต์ได้เลือกสรรได้เต็มอรรถรสคุ้มค่าการลงทุนแบบมาที่เดียว เลือกได้ครบจบได้ในงาน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 กันยายน 2567 พิเศษเข้าชมฟรีสำหรับผู้พิการ ผู้อาวุโสอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป นักเรียน นักศึกษาในเครื่องแบบ เด็กๆความสูงไม่เกิน 120 เซนติเมตร พระภิกษุ แม่ชี และนักบวช น้องหมาน้องแมวในรถเข็น จึงอยากเชิญชวนผู้ที่สนใจมาเที่ยวชมงานและเลือกซื้อยานยนต์ได้ตลอดทั้ง 10 วัน เริ่ม 23 สิงหาคม จนถึง 1 กันยายนนี้ที่ไบเทคบางนา ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/bigmotorsale.yanyon